เราก็โทรไป ลูกน้องเราอยู่เชียงใหม่ เราก็โทรไปบอกว่า เฮ้ย มีรถบขสออกมายกรถไหม เขาบอกมี มีนะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนกูคนหนึ่ง ดูแลให้หน่อยเป็นผู้หญิง ไอ้ปางก็ไม่กล้ากลับมาไอ้ปางก็รออยู่
ขออนุญาตนะครับ
เรามันก็ขึ้นไปหา แล้วมันเอาไอ้ปางอ่ะ พอเขายกเสร็จนั่งรถต๊อก เออรถต๊อก กูนึกในใจ รถต๊อกแม่งน่ากลัวกว่ารถ
เพราะว่ามันต้องผ่านเหวผ่าน
จอดรถในอู่รถเมล์ ได้จอดรถในอู่รถเมล์
จอด จอด จอดครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กลัวตรงนั้น
เดี๋ยวบัตรพี่
แล้วเราบอกว่า ถ้ารถเรากลับมาเชียงใหม่แล้วจะให้
เฮ้ย บัตรพี่ไปไหนวะ
บัตรสีเขียว
รอบมารับ
แค่ไหนรายการไปว่ากันว่า
เดี๋ยว บัตรไปไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวพี่ไปดูห้องน้ำแป๊บ
ไอ้ปาง
เดี๋ยวนั่งพักก่อนก็ได้ครับ
บอกเพื่อนหมด ไอ้เพื่อนแม่งโทรหากูคนเดียวเลย
จะมี
ไอ้ไอ้อ๋อย
ไม่ แล้วดูดิ แล้วเพื่อนทุกคนรู้หมด แต่มันมาโวยหาว่ากู
ไอ้ไก่
เขาไม่ได้ให้น้องไว้ใช่ไหม
ไอ้ปุ๋ย
เออ แล้วก็ยัง
โทรหาเราหมดเลย
แต่รู้
เออ เราก็มาดู เราก็ เดี๋ยวตอนเนี้ย detail มันแค่นี้เธอ
แล้วไม่ได้มาบอก
ช่วงแรกๆ ตอนนั้นอะ โอ้โห รักกันที่เป็นใยกัน
นี่ทำให้เรารู้สึกว่ามีไอ้ปุ๋ย ไอ้นา
น้องเก็บไอ้กุญแจไว้หน่อย ฝากด้วย
เขาไปนู่นไปเวียดนาม แต่ปุ๋ยก็ไม่ได้มี เขาไปโพสต์ ไอ้ปุ๋ยมาพูดคำหนึ่งบอกว่า เธอเป็นไกด์อ่ะ เธอมาคิดตังค์แพงทำไม บอกกูไม่เจ้าของเรียกนะ ถ้ากูเจ้าของแบบกูให้มึงไปฟรีเลย เอาตังค์ให้กูที่เลี้ยงใช้หน่อย ฉันไปของเธอ เธอก็ไปของเธอเองเลย เธอก็ไปของเธอเอง เธอพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย เธอก็ไปเลย เราพูดตรงๆ แบบนี้